สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะ วันนี้ผมมีอะไรจะมาให้ดูนะ เป็นการรีวิว mod อีกแล้วเช่นเคย ซึ่ง mod เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่อันเนี้ยมันสุดกว่าเว้ย ผมบอกเลยนะมันสุดกว่า สุดกว่ามากๆ มันเป็นแบบอีกขั้นของความแบบ สยองขวัญ หลายคนก็คิดแล้วว่าอะไรว่าสยองขวัญ แน่นอนครับผม รีวิว mod อีกแล้ว เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ เสียงเพลง ตอนนี้ผมหลอนไปหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าจาก mod หรือจากอะไร ไม่รู้ว่าเป็นเพลงจาก mod หรือเป็นเพลงจากตัวเกมของมันเอง ตอนนี้ผมหลอนไปหมดแล้ว ก็คือผมลง mod จนแบบหลอนนะ ซึ่งมาดูดีกว่าว่าสิ่งที่ผมจะพาไปรีวิว mod ในวันนี้เป็น mod อะไร เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยตาตัวเองสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน นี่คุณเห็นไหม นี่ ถ้าเป็นที่ผมรีวิวแต่ก่อนนี่มันจะมีหลายตัวมากเลยนะ แต่ว่า mod ที่ผมรีวิวนี้มีแค่4ตัว ซึ่งผมบอกเลยว่า4ตัวก็เกินพอแล้วครับ มันน่ากลัวจริงๆ นี่คุณได้ยินเสียงไหม มีเสียงโหยหวน มีเสียงอะไร นี่ผมต้องเอาบล็อกกระจกขึ้นมา นี่ขนาดผมอยู่ในโหมดครีเอทีฟผมยังกลัวเลยนะเนี่ย บอกให้ คือ ต้องสารภาพตามตรงว่าก่อนหน้านั้นอ่ะผมไปเล่นกับ mod นี้มาใช่ไหม แล้วผมก็ลองปรับ หลายๆคนก็อาจจะเห็นในคลิปที่ ไม่อะไรนะ คลิปเพียงแค่40นาที เอ้ย 40 วิอะของผมอะแค่นั้นแหละ ที่หลายคนอาจจะดูหรืออาจจะไม่ดูก็ลองไปดูกันได้ คือผมไปแอบเล่นมา แต่มันเป็น mod คนละตัวกันนะ ไม่ใช่ mod ตัวนี้ แต่ว่าคล้ายๆกัน ไอ้ mod ตัวนี้เป็น mod อัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเค เรามารีวิวเต็มๆกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือก่อนหน้านี้ผมไปเล่นมาเว้ย เปลี่ยนไปโหมดเอาชีวิตรอดนะ แล้วแบบไม่น่ากลัวมากๆ แบบขนลุกเลยอะ คือแบบผมนั่งเล่นอยู่ใช่ไหม หันซ้ายหันขวาไปเดินเดิน ผมเอามันสปาวไปที่นึง แล้วผมก็ลองเดินไปไกลไกลๆ แล้วผมก็เดินกลับมา แม่งหายเว้ย ผมก็หันซ้ายหันขวา อยู่ๆแม่งมืด แล้วพอมืดแม่งมาไล่ผม โอ้โห โคตรน่ากลัว ซึ่งขอบอกว่า mod เนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดก่อนนะ ก็คือตอนเช้าอ่ะ มันจะไม่ฆ่าเรา ก็คือมันจะไม่ไล่ฆ่าเราในตอนเช้า แต่ว่าถ้ามันตอนมืดเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับผม คุณเตรียมตัว เพราะว่ามันจะล่าคุณตอนมืดนะ เนี่ยเราผมเข้าไปตอนนี้ก็ได้เนี่ยผมเข้าไปไม่กลัวเลยนะเนี่ย เข้าไปตอนนี้ก็ได้ เนี่ยมันไม่ล่าเราในตอนเช้าเว้ย เนี่ยตอนเช้ามันจะแบบ มันจะ friendly มากเลยนะ ก็คือ มันไม่เกี่ยวกับเช้าไม่เช้า มันเกี่ยวกับว่าถ้ามันเข้าไปในที่มืดเมื่อไหร่ ไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นตอนมืดไม่มืด ถ้ามันลงไปในถ้ำหรือว่าไปในอะไรก็ตามแต่ถ้ามันอยู่ในถ้ำอะไรประมาณเนี้ย มันก็ล่าเราได้ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยมันดูแบบ friendly มากเลยนะ แต่ว่าถ้าเราไปตีมันเนี่ย มันใส่เราเลยนะ ตอนเช้าอ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวลองให้ดู นี่ เดี๋ยวผมตกใจมามากพอแล้วเนี่ยผมไม่ตกใจแล้วตอนเนี้ยก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ ถ้าเราไปตีมันในตอนเช้ามันก็ฆ่าเราเหมือนกันนะ แต่ว่าในตอนเช้าเนี่ย ถ้าเราไปเล่นกับมันแบบว่าไม่ได้ไปทำร้ายมัน มันก็ไม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าตอนกลางคืนนะ ผมบอกเลยว่าสยอง มันไล่คุณแบบ โอ้โห มันไล่จริงจังมาก เดี๋ยวคุณต้องดูอ่ะ จริงๆ อ่ะ โอ้โห มีร้องโหยหวน อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดเป็นตอนกลางคืนแล้วกัน เพื่อความสะใจของท่านผู้ชมนะ เผื่อใครอยากดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดแล้วนะ 3 2 1 ปั๊บ โอเค เปลี่ยนโหมดเป็นตอนกลางคืนแล้ว นี่เห็นไหม ตามันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงด้วย คุณเห็นหรือเปล่า เนี่ย นี่ แต่ละตัวก็ตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ย ตัวนี้ตาเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเดินเข้าไปข้างใน เมื่อนั้นแหละ มันไล่คุณทันที หมดนี้มันแบบใครสร้างวะแบบ โอ้โห สุดยอด คุณคอยดูนะ อาจารย์โอ้ยยัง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  กูตึ๊กชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตกใจ แม่งเอ้ยกำลังรีวิว skeleton มา โอ้โห กูตกใจหมดเลย กูนึกว่ากูจะโดนแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในดูแล้วกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราขุดทรายไปชิวๆอย่างเงี้ย แล้วค่อยเอาบล็อกต่อตัวขึ้นไปก็ได้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ผมรู้ว่าซอมบี้อยู่ข้างหลังผม มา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  ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นนะ ไม่ต้องรีบเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ เฮ้ย เดี๋ยวดิ นาย โห นายแม่ง นายใจร้อนอ่ะเพื่อน โอ้ย อะไรเนี่ย อะไร อย่าพึ่ง โอ้โห ซอมบี้ก็เยอะ เดี๋ยวทำเป็นบันไดไหม บันไดเข้าออก เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนโหมดก่อนได้ไหม เอ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งตามมาดิ ขอเราแบบ เตรียมตัวก่อน ขี้เกียจเปลี่ยนโหมดครับ มันต้องเข้าออก เข้าออก เข้าออก เข้า command ออก command อย่าเพิ่งตามมาเพื่อน เนาะ เราอย่าเพิ่งมีความอาฆาตพยาบาทต่อกันเลย อึ๊บ อึ๊บ นี่ คุณเห็นไหม มันเดินมาหาผมแล้ว คุณเห็นหรือเปล่า มีอีกตัวหนึ่งไม่เดินมาหา แต่มันมองว่ะเนี่ยเห็นไหม เชื่อไหมว่าถ้าผมลงไปเนี่ย มันใส่ผมแน่ ผมไม่อยากลง เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงตบกู ไม่ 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 แต่มันโง่ มันโง่ มัน แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเดิน มันกระโดดไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เวลามันอยู่ในโหมดล่าเนี่ยทำให้เราแบบมีโอกาสวิ่งหนีมัน เอานะ คุณพร้อมไหม กูวิ่งแล้ว ปล่อยกูออกไป หูแทบแตก แม่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม จากการโดนหลอกมา โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดกันดีกว่า แล้วก็ไปรีวิวเต็มๆกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโหมด สร้างสรรค์แล้วกันนี่ พูดผิดพูดถูกแล้ว โดนหลอนทีเดียวก็คือแบบไปเลยเนาะ โอเค มา เราเปลี่ยนโหมดก่อน แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นตอนเช้า สักนิดนึงนะ เพื่อที่จะมันไม่มาทำร้ายเรา โอเค นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าครับผม แต่ว่ารีวิวไปแล้วแหละ เมื่อคืน โมเดลอะไรก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็มาตายเอาของก่อนแป๊บนึง เก็บของ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวเต็มกันเลยนะ ตัวเต็มเนี่ย มอดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับผม สิ่งที่เพิ่มมามันก็จะมีเป็นในส่วนของ อุปกรณ์เช่นประตูอะไรอย่างเงี้ย มันประกอบยังไงผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันเอามาประกอบได้ มันต้องเอาไว้ติดกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นี่เห็นไหม เนี่ยประตูก็เอาไปเปิดปิดได้ อ๋อ นี่เป็นประตูธรรมดา โอเค เป็นใน texture pack นะ อันนี้ก็เป็นประตูเหมือนกัน อันนี้ก็ประตูครับผม อันนี้ประตูทางออก ประตูเหมือนกันไม่มีอะไร ก็ประตูที่เพิ่มเข้ามาแค่นั้นแหละ ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของประตูเนาะ ต่อไปไปดูในส่วนของกล้อง ไอ้กล้องตัวนี้ผมขอยอมรับว่าผมแม่งใช้ไม่เป็นจริงๆว่ะ อันนี้ผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมใช้กล้องไม่เป็น เนี่ยผมใช้กล้องไม่เป็น ผมไม่รู้ใช้ยังไงวะ นี่ขออภัยด้วยนะ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันต้องใช้กล้องยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหาไปในนี้เลย คือผมพยายามแล้วนะว่ากล้องแม่งใช้ยังไงวะ แต่ก็แบบไม่เป็นผล สรุปก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดี ช่างมันเถอะ เรื่องกล้องเดี๋ยวผมไปศึกษามา เดี๋ยวถ้าใช้เป็นยังไง เดี๋ยวกลับมา feedback ให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับตอนนี้นะ โอเค อันต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ การ spawn โมเดลของตัวละครนะ มันก็จะมีหลายตัวเลย อ๋อ กล้องอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกล้อง เดี๋ยวเราไปพูดถึงโมเดลเลยแล้วกัน การ spawn ไอ้พวกนี้นะครับ มันก็จะ spawn ได้มีอยู่2แบบก็คือ spawn มันเป็นแบบว่าของตกแต่ง หรือจะ spawn มันแบบว่า เป็นหุ่นตัวตนที่แบบเดินได้ขยับได้โจมตีเราได้ อันนี้จะมี2แบบ ซึ่งไอแบบที่ spawn เป็น enemy เนี่ย ถ้าคุณติ๊กเนี่ยมันจะบอกเลยว่า Bonnie enemy ก็คือถ้าคุณ spawn ปุ๊บมันก็จะเป็นตัวเดินๆแบบนี้ แต่ถ้าคุณ spawn spawn บอนนี่เฉยๆนะครับผมที่เป็น decorative นะ มันจะเป็นบอนนี่ที่แบบยืนเฉยๆอย่างนี้ เนี่ยมันจะเอามาตกแต่งมากกว่า มันจะไม่ทำอะไรเรานะไอ้ตัวนี้ มันแค่ยืนตกแต่ง เรา spawn มันได้กี่ตัวก็ได้นะครับผม นี่เรา spawn ไปเลย ไม่ชอบใจเราก็แบบตีมันทิ้งได้นะครับผมตีที่ตีนมัน นี่อย่างนี้ตีทิ้งได้ ถ้าเราไม่ชอบใจ ประมาณนี้นะ ก็จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวขอไล่ไปทีละอย่างเลยแล้วกัน จะได้ไม่งงเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะตกแต่งนะครับ ไม่มีอะไรนี่ก็แค่โต๊ะตกแต่งเฉยๆเป็นล็อกเกอร์ ซึ่งล็อกเกอร์ก็สูงจัดเลย สงสัยวางผิดองศา ตีไป ไม่ชอบก็เขี่ยทิ้งไปครับ นี่ โอเค แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวมีอะไรอีก เผื่อจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องเนาะ เดี๋ยวขอเลื่อนไปดู มีเก้าอี้ แล้วก็มีโลโก้ร้านด้วยนะ นี่ เดี๋ยวแปะให้ดูโลโก้ร้านเป็นยังไง แปะไว้เลย นี่ แปะไว้ข้างหน้าเลยดีไหม แปะไว้ นี่นะครับผม <laughs> ไว้สำหรับใครที่ต้องการที่จะเอาไปสร้างเองเพิ่มเติมนะ สำหรับผม ผมคิดว่าผมคงไม่สร้างหรอก เพราะว่าผมขี้เกียจ อีกอย่างหัวสร้างสรรค์ไม่มี ใครอยากสร้างเองเพิ่มเติมเนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งมันก็มีให้เยอะนะนี่ มันก็มีห้องน้ำไฟป้ายอะไรต่างๆ หลายอย่างมันก็อาจจะยังไม่ครบนะ แต่หลายอย่างก็ถือว่าทำออกมาดี ส่วนสำคัญที่สุดก็คืออยู่ในไข่นี่แหละครับ นี่อันนี้เป็นเก้าอี้นะ เก้าอี้นี่ก็ตกแต่งได้นะ นี่อย่างนี้ โอเค ตีทิ้งก็ล้มประมาณนี้ โอเค มีอะไรอีก เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เผื่อผมพลาดอะไรไป แล้วก็มีประตูนะครับผม แล้วก็มีเป็น Golden Freddy ไอ้นี่ไม่ใช่ Enemy มันจะเป็นเหมือนกับของตกแต่งมากกว่า อันนี้ก็ช่างมัน เอ๊ะ เหมือนมันทำอะไรได้ อ๋อ อ๋อ ทำกดแล้วโดนหลอก แล้วผมจะทำไปเพื่ออะไร ถ้ากดแล้วจะโดนหลอก <laughs> โอเค คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับผม ก็จบแล้ว อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์สำคัญเลย จะอยู่ในช่องอุปกรณ์อาวุธนะคุณ ถ้าคุณเข้ามาในช่องอุปกรณ์อาวุธ คุณจะเห็นว่ามันจะมีหน้ากากบอนนี่ หน้ากากชิก้า ฟ็อกซี่ เฟดดี้ โกลเด้นเฟรดดี้ แล้วก็โกลเด้นเฟรดดี้ของเวอร์ชั่นหนัง ประมาณนี้ ถามว่าไอ้พวกเนี้ยเอาไว้ทำอะไร ผมคิดว่านะไอเนี้ยมันอาจจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนเว้ย แบบว่าคุณเป็นเจ้าของเซิร์ฟ Experiment นี้ แล้วคุณก็เปิดเซิร์ฟมา แล้วคุณก็เอาหน้ากากเนี่ยไปใส่ เดี๋ยวขอเคลียร์ของในช่องก่อนนะ จะได้ไม่งง เดี๋ยวขอเคลียร์ของในช่องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเคลียร์หน้ากากอะไรเคลียร์ให้หมดเลย เดี๋ยวเคลียร์ของก็มา เคลียร์ของในช่องก่อน เอาโยนมันทิ้งไปไหนดี โยนมันทิ้งเลยให้หมดเลย โอเค อย่างนี้นะครับผม อ่ะ แล้วคุณก็ใส่ตัวอะไรก็ได้นะผม คุณใส่หน้ากากมันไปก็ได้ อย่างนี้นะครับผม เนี่ยมันมีหลายตัวเลย มันจะมีเฟดดี้ด้วย ฟ็อกซี่ด้วยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ที่ไม่ใช้ไว้ก่อน เดี๋ยวเริ่มจากบอนนี่ก่อนดีกว่า บอนนี่น่าจะ เรารีวิวบอนนี่ก่อน ก็คือเมื่อเราใส่ชุดหน้ากากแล้วเนี่ยคือ skin ทั้งตัวเราจะเปลี่ยนนะ แล้วคุณจะเห็นได้ว่าทางด้านของช่องเก็บของของคุณน่ะ ซ้ายสุดมันจะมีไอคอนอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม ถามว่าไอคอนตัวนี้ทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันเอาไว้เวลาคุณกดค้างเนี่ย เวลาคุณกดค้าง มันจะทำการกรีดพร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม นี่ เหมือนกับว่าคุณเอาไปแกล้งเพื่อนคุณนะครับ งงใช่ไหมว่าแกล้งเพื่อนยังไง นี่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แบบว่าคุณเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากเอาไปแกล้งเพื่อนคุณ เดี๋ยว มันมีวัตถุประสงค์ของมันครับ เดี๋ยวนะ เอา third person front แล้วกัน นี่เห็นไหม หน้าคุณก็จะเปลี่ยนเป็นชิก้า การเดินก็ เอ้ย เฟด เฮ้ย บอนนี่ การเดินคุณก็จะเปลี่ยนเป็นบอนนี่เลยนะ คุณเห็นไหมนี่ แล้วเวลาคุณกดค้าง นี่ ตัวคุณก็จะขยับตามแม่งหลอนนะ <laughs> เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับผม ใครที่ชอบแกล้งเพื่อน โอเค ต่อไปขอรีวิวหน้ากากชิก้าแล้วกันนะ ส่วนหน้ากากชิก้าเนี่ยก็เหมือนกันเลย มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเสียงกรี๊ดให้ในช่องแรกกดค้างก็เหมือนกัน นี่ มีการกระตุกไหล่เหมือนกัน โอเค ไปที่ฟ็อกซี่ครับผม ฟ็อกซี่ก็เหมือนกันครับ ไม่ต่าง แต่ส่วนทรงการเดินนี่มันจะออกแข็งๆ ไม่ต่าง ไม่เหมือนเพื่อนหน่อย การกรี๊ดก็เหมือนกัน เฮ้ย กรี๊ดทำ damage ได้ด้วยล่ะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ากรี๊ดทำ damage ได้ เฮ้ย ไอ้นี่ผมเพิ่งรู้จริงๆ เฮ้ย กรี๊ดทำ damage ได้ด้วย ดูนะ เออ เอา โอ้โห มันเอาไว้สำหรับแกล้งเพื่อนโดยเฉพาะจริงๆนะ <laughs> โอเค โอเค ต่อไปที่หน้ากากอะไรดี หน้ากากเฟดดี้นะครับผม หน้ากากเฟดดี้เอามา อ่ะ โอเค มีอยู่แล้ว ถ้าเราใส่หน้ากากเฟดดี้เนี่ย หน้ากากเฟดดี้มันมีข้อดีอยู่2แบบก็คือ เวลาคุณใส่หน้ากากเฟดดี้มันจะมีเพลงแถมมาให้คุณด้วย เวลาคุณเล่นเพลงก็เหมือนคุณกรี๊ดเลยครับ ก็เหมือนคุณกรี๊ดเลย ก็เหมือนคุณใช้ท่ากรี๊ดเลย ก็กดค้าง เนี่ยไปที่ ติ๊กไปที่ช่องเล่นเพลงแล้วก็กดค้าง เนี่ย ตาคุณก็จะขยับด้วยเห็นไหม เออ แม่งโคตรเท่เลย สำหรับวิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวถ้าใครต้องการ การดาวน์โหลดนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้แล้วกัน ซึ่งมันอาจจะนานแล้ว เดี๋ยวก็ถ้ามีเสียงตอบรับดีก็จะมาแจกลิงก์ดาวน์โหลดให้นะ โอเคก็มานี้นะครับสำหรับเฟดดี้นะ นี่ พอหยุดก็ไม่มีอะไร พอกดก็เล่นเพลง เสียงกรี๊ดก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันมากนะครับผม เห็นไหม แล้ว Golden Freddy ล่ะ Golden Freddy เหมือนกันไหม Golden Freddy หลอกใครไม่ได้อ๋อ ยังไม่ได้ scream อ๋อ มันทำร้ายทุกคนที่อยู่ในระยะรัศมีเลยเว้ย โอเค ส่วนนี้เป็นเฟดดี้ในเวอร์ชันหนัง เป็นไง เอ้า ไม่มีอะไรครับ แค่ใส่หน้ากากเฉยๆ โอเคครับผม สำหรับการรีวิว mod Five Nights at Freddy's ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย